เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ รถปี สองพันแปด นะครับคันนี้ นี่นะครับสวยใสเงาวิ้งวับเลยทีเดียวครับ แม็กเดิมๆยางดอกหนาๆจะเอาไปใช้ดิยาวๆคุ้มๆเลย ยางใหม่ดอกเต็มทั้งสี่เส้น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ คันนี้ดิสเบรกสี่ล้อครับ ระบบเบรก เอ บี เอส รถพร้อมใช้เล่มเอกสารชุดโอนครบๆสีสันสวยตามนี้ครับ กับราคาสุดคุ้ม หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ หกหมื่นสามพัน บาท รถปี สองพันแปด ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สีสันเงางามรอบคันเลยนะครับ ดำเงาฉ่ำๆกันเลยทีเดียว หนึ่งจุดหก ครับ เกียร์ธรรมดา เดินทางไกลได้สบายๆ ช่วงล่างดีครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ บอดี้สวยๆ หลังคาเรียบๆ ไม่มีรอยพลิกคว่ำ ไม่มีชนหนักครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ภายในตามนี้ครับ เป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า แผง control สวยงามครับ สวยสะอาด ทุกอย่างตรงเล่มหมดครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย พิกัดดูรถอยู่คลองหก ปทุมครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆบางๆตามนี้ครับ คานหน้าตะเข็บซ้ายขวา ไม่มีรอยชนครับ คานหน้ายังบางๆ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ